กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ มองหารถกระบะไปใช้กันอยู่ใช่ไหมคะ เข้ามารับชมหน้าช่องกันได้นะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันได้เลยค่ะ รถกระบะคันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Vigo นะคะ ปี 06 ค่ะ รถยนต์ตัว E เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 คอมมอนเรลนะคะ รถกระบะเกียร์ธรรมดา 5 สปีดค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ ล้อแม็กขอบ 18 จัดทรงสวย แอร์เย็นฉ่ำ ภาษี 66 เป็นรถบ้านพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ ราคา 129,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ราคาเงินสดนะคะ เลขไมล์ 183,000 กิโลเมตร เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ภายในค่ะทุกท่านตามนี้เลยนะคะ เบาะไม่ขาดค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เล่มเอกสารพร้อมรถอยู่ปากช่องค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถตัวจริงนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพื่อคุยเพิ่มเติมจากผู้ขายเลยนะคะ อย่าลืมนัดหมายไปดูตัวรถกันก่อนก่อนตัดสินใจด้วย เพราะแอดเองก็ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้น ตามที่ผู้ขายลงรายละเอียดไว้เท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ